สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวงกันกับหัวข้อคำทำนายนะคะ สิ่งใดในตัวคุณที่ทำให้เขาตกหลุมรัก เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะมาดูพลังงานตัวเขาก่อนนะว่าพลังงานตัวตนของเขาคนนั้นเขาเป็นคนแบบไหนเป็นคนเช่นไหนบ้างนะคะ ผ่านไพ่ห้าใบอ่านใจอ่านตัวตนของเขา ได้ไพ่หกดาบ ได้ไพ่ The Emperor เป็นคนทางไกลนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึก เป็นคนที่ดูนิ่ง นะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีความเด็ดขาดในตัวเองนะ ว่าจะเป็นคนที่ดูไม่โรแมนติก ไม่ใช่คนอ่อนหวาน ไม่ใช่คนพูดเพราะ ไม่ใช่คนที่จะ ไม่ใช่คนที่มานั่งเอาอกเอาใจเราตลอดเวลา แต่เขาเป็นคนที่ชัดเจนในทุกๆการกระทำของเขา ในทุกๆความรู้สึกของเขานะ คนคนนี้เขาไม่ใช่คนที่เปิดใจให้กับใครง่ายๆในเรื่องของความรักนะคะ เขาเป็นคนที่รักคนยาก เป็นคนที่เปิดใจยาก แต่ถ้าเขารักใครแล้วเนี่ย เขารักจริง และเขาก็เป็นคนที่มีความรักที่มั่นคง ในไพ่สามดาบในอดีตที่ผ่านมาเขาเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนนะ ได้ไพ่สิบดาบบาดเจ็บอย่างหนักเสียใจอย่างหนักในเรื่องของความรักนะคะ มีความผิดหวังเขาเรียกว่ามีบาดแผลในใจของเขา อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งด้วยที่ทำให้เขาไม่เปิดใจให้กับความรักได้ง่ายๆนะ กลายเป็นคนที่เปิดใจให้กับความรักค่อนข้างยากมาก ได้ไพ่ห้าไม้เขาเป็นคนที่ถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่ขยันมากนะคะ เป็นคนที่ชอบทำงาน เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการทำงาน แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับในเรื่องของงาน เป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่งเลยแหละนะคะ ชีวิตเขากว่าจะมาถึงวันนี้ได้ กว่าที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ง่ายเลย แต่ถ้าในเรื่องความรักคนคนนี้เป็นคนที่ ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเขาที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าผิดหวังเสียใจมาค่อนข้างเยอะ และอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่รักใครรักจริงเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักของเขาที่ผ่านมาเนี่ยพอผิดหวังเสียใจมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะปิดตัวเองในเรื่องของความรักไปเลยนะ แล้วก็อีกประการหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ความรักในอดีตของเขาไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่สมหวัง เป็นเพราะว่าในอดีตของเขาที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะทุ่มเทกับเรื่องงานมากจนเกินไปนะคะ จนไม่มีเวลาให้กับความรัก ไม่มีเวลาให้กับคนรัก ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเขาต้องจบลงเนาะ คราวนี้เรามาดูตัวคุณนะคะ พลังงานตัวคุณ ได้ไพ่ The Moon ได้ไพ่หกไม้ ได้ไพ่สิบเหรียญ ได้ไพ่ The World แล้วก็ได้ไพ่ Judgment นะคะตัวคุณเองคุณก็เป็นคนที่จริงจังแล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนนะคะกับทุกๆเรื่องราวในชีวิตของคุณนะ คุณเป็นคนที่เก่งมากคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานคุณนะคะเป็นคนที่หาเงินหาทองได้ค่อนข้างเก่งแล้วก็เป็นคนที่รู้จักวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตตัวเองไว้ค่อนข้างดีมากทีเดียว ในเรื่องราวความรักของคุณในตอนนี้เรียกว่าคุณโสดอยู่ นะคะตัวคุณเองคุณก็อยากจะมีใครสักคนเรียกว่าชีวิตน่ะมันพร้อมแล้วล่ะนะคะชีวิตเราน่ะพร้อมแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความเป็นอยู่เรามีความมั่นคงแล้วตอนนี้สิ่งที่ขาดหายในชีวิตก็คือแค่ในเรื่องของความรักใครสักคนที่เป็นความรักที่ดีใครสักคนที่เป็นความรักที่ชัดเจนและจริงจังจริงใจคนที่เข้ามาแล้วไม่โกหกไม่หลอกลวงนะคะคุณเองคุณก็รอความรักรูปแบบนั้นอยู่ ตอนนี้ตัวเขาเองเขาก็ยังไม่ได้มีใครด้วยเช่นกันนะคะคราวนี้เราจะมาดูโดยรวมเลยนะ ในวันที่เขาได้เจอคุณในวันที่เขาได้รู้จักคุณเขารู้สึกเช่นไรกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ห้าใบอ่านเรื่องราวระหว่างคุณและเขานะคะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ ได้ไพ่ The Star นะคะขออนุญาตปิดไพ่ตรงนี้นิดหนึ่ง ได้ไพ่ The Star ได้ไพ่เจ็ดเหรียญ ได้ไพ่ Queen เหรียญค่ะ มุมมองที่เขาเห็นคุณในครั้งแรกนะคะได้ไพ่คิงเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ห้าถ้วยนะ ตอนที่เขาเห็นคุณครั้งแรกเขารู้สึกถูกตาต้องใจคุณนะ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ดึงดูดเขานะคะเขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่ดูดีมากๆในสายตาเขาคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่ขยันและที่สำคัญนะคะที่เขามองคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่ perfect ในตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องรูปร่างหน้าตานะคะในเรื่องของนิสัยใจคอคุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงคุณเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองคุณเป็นคนที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเองด้วยนะแล้วคุณเป็นคนที่มีเหตุมีผลสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าคุณกับเขาคล้ายๆกันในเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของการวางแผนชีวิตนะคะแล้วก็สิ่งที่เขามองเห็นในตัวคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามองว่าคุณกับเขามีความเข้ากันได้ดีในทุกๆเรื่องนะคะไพ่ห้าถ้วยเขามีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยตัวคุณเนี่ยเข้ามาทำให้เขาลืมเรื่องราวในอดีตได้คุณเข้ามาทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่กลัวความรักอีกต่อไปเข้ามาทำให้เขากล้าที่จะเปิดใจมีความรักอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามาดูนะคะและความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา ได้ไพ่สี่ดาบ ได้ไพ่แห่งแมน ได้ไพ่สองไม้ค่ะ ได้ไพ่สามไม้ แล้วก็ได้ไพ่ควีนถ้วยนะคะตอนที่คุณเจอเขาครั้งแรกคุณอาจจะยังไม่ได้รู้สึกสนใจอะไรเขาทันทีนะ คุณเห็นเขาครั้งแรกคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยถูกชะตาด้วยซ้ำ นะคะเนื่องจากบุคลิกที่ดูนิ่งดูเฉยของเขาเป็นคนที่อาจจะดูไม่ค่อยพูดนะคะคุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่าแต่นี่เก๊กจังเลยนะคะมาดเยอะจังเลยคุณอาจจะยังไม่ได้รู้สึก ถูกชะตาเขาตั้งแต่แรกแต่เขาน่ะถูกใจคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเห็นเลย นะคะแต่ตัวคุณคุณกลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะ กว่าที่คุณจะเปิดใจเขาให้กับเขาเนี่ย ต้องใช้เวลาในการพูดคุยในการเรียนรู้คุณเองคุณก็ไม่ใช่คนที่เปิดใจให้กับใครง่ายๆในเรื่องความรักด้วยเช่นกันนะคะตอนที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกนิ่งๆเฉยๆอาจจะรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยประทับใจอะไรในตัวเขามากนักนะคะแต่พอเวลาผ่านไปสักพักพอได้ทำความรู้จักกันได้พูดได้คุยกันไปสักพักเนี่ยคุณเริ่มรู้สึกดีกับเขามากขึ้นนะคะเริ่มได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขามากขึ้นพอได้คุยกันคุณถึงจะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยบุคลิกที่ดูนิ่งดูเฉยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเขาเป็นคนที่ชัดเจนเขาเป็นคนที่จริงใจและเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆคุณรู้สึกว่าเวลาที่คุณคุยกับเขาเนี่ยเป็นการพูดคุยที่ทำให้คุณรู้สึกดีทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ คราวนี้เรามาดูนะว่าแล้วสิ่งใดในตัวคุณนะคะที่ทำให้เขา ตกหลุมรัก ได้ไพ่ เจ็ดไม้ ได้ไพ่แปดไม้ค่ะ ได้ไพ่สองเหรียญค่ะ ได้ไพ่ควีนดาบ แล้วก็ได้ไพ่เด็กดาบนะคะความเป็นตัวของตัวเองความชัดเจนในตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองนะคุณเป็นคนที่ไม่เสแสร้ง นะคะคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะอันนี้คือสิ่งที่เขาชอบแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะในการที่คุณกับเขาคบหากันเนี่ยเขามองว่าคุณไม่ได้พยายามในความสัมพันธ์หรือไม่ได้พยายามที่จะดึงเขามาเป็นคนรักนะ นะคะ ความเป็นธรรมชาติของคุณความเป็นเพื่อน นะคะการพูดคุยที่เริ่มจากความเป็นเพื่อนนะทำให้คุณเขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่ได้เก๊กไม่ได้วางฟอร์มอะไรอะเนาะมันก็เลยทำให้เขาได้เห็นตัวตนที่ที่ที่แท้จริงของเรานะคะความเป็นตัวของตัวเองนะคะความฉลาดปราดเปรื่องของคุณการตัดสินใจที่เด็ดขาดของคุณการที่คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง นะมันทำให้เขารู้สึกประทับใจคุณ และก็รู้สึกชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้เห็นคุณนะคราวนี้เรามาดูนะคะว่าแล้วเขาคิดที่จะจริงจังกับคุณหรือไม่ ได้ไพ่อัศวินไม้ค่ะ ได้ไพ่แปดเหรียญค่ะ ได้ไพ่เด็กถ้วยค่ะ ได้ไพ่อัศวินดาบ แล้วก็ได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาคิดที่จะจริงจังกับคุณแน่นอนนะคะ ไพ่อัศวินไม้ ไพ่แปดเหรียญ เขาจะโฟกัสที่คุณนะ แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเขาเปิดใจคบกับคุณแล้วเนี่ยบอกเลยว่าคุณเชื่อใจเขาได้เลยว่าเขาจะมีเราแค่คนเดียวในความสัมพันธ์ เขาจะไม่ใช่คนที่ชอบคบซ้อน ไม่ใช่คนที่จะชอบคุยกับคนไปเรื่อยๆ เขาจะไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเขาชอบ ถ้าเขามีใจปุ๊บนะคะ เขาจะโฟกัสที่คนคนนั้นคนเดียว ให้ความสำคัญกับคนคนนั้นแค่เพียงคนเดียวเลยนะ ไพ่แปดเหรียญเขาเป็นคนที่สม่ำเสมอ เขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะคะ ยิ่งถ้าคุณกับเขาเป็นรักทางไกลเป็นคนที่อยู่ห่างกันเนี่ยเขาจะมีการส่งข้อความมาหาคุณเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ขาดในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการส่งข้อความหาคุณ ถึงแม้งานเขาจะยุ่งงานเขาจะมากเพียงใดก็ตาม แต่เขาจะมีเวลาให้กับคุณเสมอนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาชอบ ชอบในความเป็นตัวของตัวเอง ชอบในความเก่ง ชอบในความชัดเจน ชอบในความขยันของคุณนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ทำให้เขารู้สึกประทับใจนะ เขามองว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นๆที่เขาเคยเจอมานะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี่ยเขาจริงจังกับคุณนะคะ แล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองนี่แหละ ของคุณนี่แหละ ที่ทำให้เขาตกหลุมรักคุณค่ะ